อ่าหน่วยหน่วยวัด เออพูดถึงแอลกอฮอล์ แล้วเมื่อไหร่จะได้สอนเนี่ยมีเรื่องพูดตลอดเลย วันนั้นเรา เราไปกิน เราไปกินซูชิมา ที่ที่ร้านแถวเนี้ย ไข่หวานบ้านซูชิรู้จักไหม ชอบกินใช่ไหม เออเออเออ เราจะบอกว่าเขาอะวางเจลแอลกอฮอล์ไว้ข้างๆวาซาบิ แล้วเขาเขียนว่าเขาขาย ขายเป็นหลอดนะหลอดเจลแอลกอฮอล์เนี่ยหลอดละหกสิบบาท นะฮะ เสร็จแล้ว แล้วเขาก็มีหลอดหนึ่งวางวางอยู่ข้างๆพวกถ้วยน้ำจิ้มพวกวาซาบิพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เขียนว่าสินค้าทดลอง ทีเนี้ยไอเจลแอลกอฮอล์ ใช่เจลแอลกอฮอล์ของเขาอะมันเป็นสีดำและสีเขียวและอยู่ในหลอด ครูก็เลยเข้าใจว่ามันคือวาซาบิแบบหลอด เฮ้ยมันมีจริงนะนักเรียนวาซาบิแบบหลอดอะเดี๋ยว search ให้ดู วาซาบิแบบ เออ มันมีจริงนี่ไง เนี่ยแล้วแล้ววาซาบิแบบหลอดอะมันก็จะสีดำๆเขียวๆอย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยดำๆเขียวๆอย่างเงี้ย ครูก็เห็นหลอดนั้นอะเป็นดำๆเขียวๆครูก็คิดว่าเป็นวาซาบิแบบหลอดเป็นไงรู้ไหมเธอ ครูก็เลย บีบ บีบมันเข้าไปใน จานซูชิ ก็จะกิน เงิบ ไม่พนักงานก็ไม่บอกครูก็งงว่าทำไมมีสายตาแปลกๆมามองเรา <laughs> อะเสร็จแล้วพอพอครูจะกินปุ๊บก็ปกติของใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องชิมใช่ป่ะแล้วก็ตะเกียบจิ้มไอ้นี่หน่อยหนึ่งแล้วก็แตะลิ้น ปรากฏว่าเผ็ดคำความรู้สึกแรกเสี้ยววินาทีแรกคือมันเผ็ดโอเคมันคือวาซาบิที่มันเผ็ด แต่เสี้ยววินาทีถัดมาคือมันมีกลิ่นน้ำยาล้างมือเหม็น <laughs> และเสี้ยววินาทีถัดมาคือมันขม แล้วมันก็มีความรู้สึกคืนแบบ มันไม่ใช่ของกิน เออแล้วมันก็แสบลิ้นมันคือแอลกอฮอล์คือแบบ ทำอย่างนี้ได้ยังไง เอาเจลแอลกอฮอล์ไปวางไว้กับของกินได้ยังไงวะ นี่คือแบบ เขาไม่ได้เขียนติดไงหรือหรือเขาเขียนติดแล้วเราไม่ไม่ได้ไม่ได้มองคือมันอยู่ข้างของกินคอมมาเซน แล้วเราเห็นว่ามันเขียวเขียวดำดำๆแล้วก็คิดว่าเป็นวาซาบินึกออกปะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีวาซาบิแบบหลอดใช่ป่ะที่บีบอะ เออคือแบบโชคดีนะที่ไม่ได้บีบไอเนี่ยลงไปบนข้าวปั้นนะแค่บีบข้างๆจานนะ แล้วโชคดีที่แบบ เป็นคนไม่ประมาทนะคือชิมก่อนว่าของใหม่รสชาติจะเป็นยังไงโอ้โห มันคือแอลกอฮอล์ล้างมือ อร่อยที่ไหนละคายทิ้งเลยสิเธอ โชคดีนะมีทิชชู่นะเราก็เอาทิชชู่มาเช็ดลิ้น เอาทิชชู่มาเช็ดลิ้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไปคาดหวัง ใช่อย่าไปคาดหวังว่าลูกค้าเขาจะอ่านว่ามันคืออะไรแต่ครูดูแล้วว่ามันไม่มีหรอกว่าเขียนว่ามันคือเจลแอลกอฮอล์ แล้วควรทำทุกอย่างให้เป็น common sense คือโต๊ะนั้นอ่ะมันเป็นโต๊ะที่ใส่วาซาบิเป็นโต๊ะที่ใส่น้ำจิ้มซอสเป็นโต๊ะที่มีเครื่องเคียงพวกขิงดองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เพราะนั้นมันคือโต๊ะของการใส่อาหารใส่น้ำจิ้ม ไม่ควร เออไม่ควรเอาเจลแอลกอฮอล์ที่มันหน้าตาคล้ายๆวาซาบิหลอดคือสีเขียวสีดำไปวางไว้ข้างๆกินเข้าไปแล้วเนี่ย อะนี่คือความรู้สึกของคนที่กินเข้าไปแล้วนะฮะ <laughs> นะต่อต่อต่อไปนะ เออ ต่อไปนักเรียนทำอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าอย่าวางที่มันไม่ common sense ไว้ใกล้ๆกันนะฮะมันคือของกินก็ต้องวางแต่ของกินนะจ๊ะ